อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เปิด สอง ตัวเต็งรางวัลบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบสาม เมสซี่หรือฮาแลนด์ บัลลงดอร์ถือเป็นหนึ่งในรางวัลส่วนบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดในวงการลูกหนัง รางวัลนี้จะมอบให้กับนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นที่สุดในแต่ละฤดูกาล โดยมีการโหวตจากนักเตะทั่วโลก ซึ่งเลโอเนล เมสซี่และคริสเตียโน โรนัลโดต่างก็เป็นผู้ที่ครองรางวัลนี้ในช่วงปลายทศวรรษ สองพัน และ สองพันสิบ ในยุคก่อนหน้านี้นักเตะอย่างโยฮัน ครัฟ เซเรดิน ซีดาน และโรนัลดินโญ่ต่างก็เคยคว้ารางวัลนี้กันมาแล้วทั้งนั้น สำหรับปีนี้สื่อทุกสำนักระบุเหลือตัวเต็งเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่มีลุ้นรางวัล ได้แก่เลโอเนล เมสซี่และเออร์ลิง ฮาแลนด์ สำหรับเต็งหนึ่งในเวลานี้ยังคงเป็นเลโอเนล เมสซี่กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา เหตุผลคือเมสซี่คว้าแชมป์โลกได้สำเร็จที่กาตาร์ รวมถึงยังคว้า เอ็ม วี พี และรองดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์อีกด้วย เมสซี่เคยคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาแล้วถึงเจ็ดครั้ง ถือว่าเข้าใกล้มากกับการได้ลูกบอลทองคำเป็นหนที่แปด จุดอ่อนของเมสซี่คือผลงานกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงที่ไม่น่าประทับใจเอาเสียเลย คือโอเคว่าได้แชมป์ลีกเอิงคงไม่พลาดแน่ แต่กับบอลถ้วยที่เหลือแพ้แชร์ตกรอบหมด ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเท่านั้น ผลงานส่วนตัวยิงได้ สิบห้า ลูก อยู่อันดับ เก้า ของตารางดาวซัลโวลีกเอิง ว่ากันแฟร์ๆคือตัวเลขที่น้อยเกินไปหน่อย นอกจากนั้นจากประวัติศาสตร์ในปีที่ผ่านๆมา คนลงคะแนนโหวตไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการได้แชมป์โลก ตัวอย่างเช่นในปี สองพันสิบ ที่สเปนได้แชมป์ คนก็โหวตให้เมสซี่ได้บัลลงดอร์ ปี สองพันสิบสี่ เยอรมันได้แชมป์ คนก็โหวตให้คริสเตียโนโรนัลโด หรือปี สองพันสิบแปด ที่ฝรั่งเศสชนะ คนก็โหวตให้ลูก้าโมดริช สำหรับเต็งสองที่อาจสอดแทรกได้ทุกเมื่อก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ของแมนซิตี้ จุดอ่อนของฮาแลนด์คือไม่มีผลงานโดดเด่นกับทีมชาติเลย เพราะนอร์เวย์ไม่สามารถทะลุไปถึงรอบสุดท้ายในทัวร์นาเมนต์สำคัญ แต่จุดแข็งฮาแลนด์ก็คือผลงานกับสโมสรที่ร้อนแรงอย่างมาก ลงเล่นให้กับแมนซิตี้เขายิงไปแล้ว สามสิบสาม ประตู ทำลายสถิติสูงสุดของพรีเมียร์ลีกระบบ สามสิบแปด นัด ที่คนยิงสูงสุดก่อนหน้านี้คือโมซาลาห์ ยิงไป สามสิบสอง ประตู อย่าลืมว่าเหลืออีก เจ็ด นัดเต็มๆ บางทีฮาแลนด์อาจกลายเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงถึงหลัก สี่สิบ ลูกในพรีเมียร์ลีกก็ได้ ไม่เพียงแค่นั้นปัจจุบัน ฮาแลนด์ยังเป็นดาวซัลโวของแชมเปี้ยนส์ลีกที่จำนวน สิบสอง ประตู ใกล้เคียงกับสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของแชมเปี้ยนส์ลีกคือคริสเตียโนโรนัลโดที่ยิงไป สิบเจ็ด ประตู ถ้าเกิดฤดูกาลนี้แมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ครบทั้งพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกและ เอฟ เอ คัพ ส่วนฮาแลนด์ได้ควบดาวซัลโวทั้งสองรายการ โอกาสในการคว้าบัลลงดอร์ของเขาจะมาทันที ดังนั้นถ้าถามว่าตอนนี้ระหว่างเมสซี่กับฮาแลนด์ ใคร มีโอกาสได้บัลลงดอร์มากกว่ากัน คำตอบคือเมสซี่จากผลงานกับทีมชาติ แต่ถ้าเกิดฮาแลนด์จบฤดูกาลด้วยการคว้าสามแชมป์จริงๆ โมเมนตัมจะพลิกย้ายกลับไปหาเขาแทน สำหรับบัลลงดอร์จะใช้กฎการโหวตโดยให้นักข่าวจากชาติที่มีอันดับโลกหนึ่งร้อย ranking แรกทำการโหวต แต่คำตอบจะเป็นเมสซี่หรือฮาแลนด์ก็เดาไม่ได้จริงๆ อยู่ที่แมนซิตี้จะปิดฉากฤดูกาลนี้แบบไหนแค่นั้นเอง เป๊ปเตือนแข้งแมนซิตี้แชมป์อยู่ในมือห้ามเสียสมาธิ แมนซิตี้เพิ่งเก็บสามแต้มสำคัญจากอาร์เซนอลทำให้มีแต้มตามหลังเหลือแค่สองคะแนนและแข่งน้อยกว่าสองนัด รวมถึงยังมีลุ้นคว้าอีกสองแชมป์ในฤดูกาลนี้ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เข้าถึงรอบรองชนะเลิศ และ เอฟ เอ คัพที่เข้าไปชิงกับแมนยูไนเต็ด ซึ่งเป๊ป กัวเดโอล่าออกมาย้ำกับลูกทีมว่าอย่าเสียสมาธิในช่วงท้ายซีซั่นอย่างเด็ดขาด เพราะตอนนี้โอกาสอยู่ในกำมือพวกเขาแล้ว ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ โดยการอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ ทำให้พวกเขาลืมความเหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งฤดูกาลไปได้เยอะ ส่วนทางด้านอาร์เซนอลที่ยังมีแต้มนำอยู่สองแต้ม เป๊ปมองว่าแมนซิตี้ยังไม่ใช่จ่าฝูงของตาราง จึงจำเป็นจะต้องชนะเกมที่เหลือให้ได้ เควินเดอบรอยน์เพลย์เมเกอร์ของแมนซิตี้บ่นเสียดายที่พลาดอยู่ในชั่วโมงการฉลองผลงานที่ปราบอาร์เซนอล สี่หนึ่ง เมื่อกลางสัปดาห์ จนกุมชะตาตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยตัวเอง เพราะต้องคอยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนมากถึง สิบห้า ราย เดอบรอยน์ทำสองประตูและหนึ่งแอสซิสต์ ในแมตช์ที่เอติฮัดสเตเดียมและคว้าแมนออฟเดอะแมตช์ และในวันเดียวกัน เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ที่ทำหนึ่งประตูสองแอสซิสต์ก็สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยุค สามสิบแปด matchday เมื่อซัดไปแล้ว สามสิบสาม ประตู บรรยากาศในล็อกเกอร์รูมของเรือใบสีฟ้าจึงเป็นไปอย่างชื่นมื่น ผู้เล่นเปลือยท่อนบนเซลฟี่กันยิ้มร่า อัปโหลดบรรยากาศดีๆอวดลงโซเชียลมีเดีย ซึ่งตรงนี้นี่เองเดอบรอยน์อดเสียดายเมื่อตัวเองต้องมาจ้อกับนักข่าว แต่ใจลอยไปหาเพื่อนๆแล้ว การที่ผมต้องไม่สัมภาษณ์สื่อมวลชนมากถึง สิบห้า ราย พอทุกอย่างเสร็จกลับเข้าห้องพัก ผู้เล่นคนอื่นๆก็หายไปหมดแล้ว ฟอร์มของตัวเองจากเกมที่ผ่านมา ผมก็แค่พยายามเล่นฟุตบอลให้เต็มความสามารถ ทุกอย่างราบรื่น ก็แค่รอจังหวะเหมาะเหม็ง วิ่งเติมมาจากด้านหลัง แล้วในครึ่งแรก การเข้าทำแบบนั้นสร้างปัญหาให้กับคู่แข่งหลายครั้ง เอาจริงๆเราต้องการทำประตูให้ได้มากกว่านั้นซะอีก แมนซิตี้ตามหลังอาร์เซนอลสองแต้ม แต่แข่งน้อยกว่าสองนัด เข้าชิง เอฟ เอ คัพพบแมนยู และแชมเปี้ยนส์ลีกถึงรอบรองดวลกับเรอัลมาดริด มีลุ้นทำทริปเปิลแชมป์ต่อจากปีศาจแดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อนยังขำริโอเชื่อแมนซิตี้ชุดนี้ยังแพ้แมนยูในยุคของตน ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปากหลังทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดที่กำลังลุ้นคว้าสามแชมป์ในตอนนี้ยังเป็นรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคที่ตัวเองยังเล่นอยู่ที่มีเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นแม่ทัพ โดยพิธีกรที่นั่งอยู่ด้วยต่างกันหัวเราะ กับสิ่งที่เจ้าตัวพูด แมนซิตี้ก้าวมามีลุ้นทริปเปิลแชมป์จากผลงานทะลุเข้าชิง เอฟ เอ คัพ และอยู่ในรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนส์ลีกและสถานการณ์ในลีกเป็นต่ออาร์เซนอลแม้ตามหลังอยู่สองแต้ม ซึ่งสโมสรจากพรีเมียร์ลีกทีมเดียวที่สามารถกวาดสามแชมป์อย่างแชมป์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกและ เอฟ เอ คัพได้ในซีซั่นเดียวก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ทว่าริโอเฟอร์ดินานด์เคยออกมายืนยันก่อนหน้านี้ว่าปีศาจแดงชุดปี สองพันแปด ที่มีโรนัลโดกับเวโรนี่เป็นสองกำลังหลัก เป็นชุดดีที่สุดตลอดกาลของสโมสร ล่าสุดเฟอร์ดินานด์ยังให้ความเห็นเดิมคือแมนยูภายใต้การคุมของป๋าเฟอร์กี้จะสามารถเอาชนะแมนซิตี้ของเป๊ป กัวร์ดิโอลาชุดปัจจุบันได้ อีกทั้งยังมั่นใจว่าตัวเขาจะหยุดยั้งเออร์ลิงฮาแลนด์ได้ด้วย ยากนะมันเป็นเกมที่ยากเลย ผมหมายถึงว่าทีมของเป๊ปเป็นทีมที่เล่นด้วยยาก เราเคยถูกทำลายล้างโดยบาร์เซโลนายุคของเขา แล้วทีมนี้พวกเขามีอาวุธพร้อมสรรพ ทั้งการประสานงานกันของฮาแลนด์กับเดอบรอยน์ มันเป็นเกมที่ยากเกมหนึ่งแต่ผมคิดว่าเราจะชนะได้ สามหนึ่ง ถึงกระนั้นแจ็คฮัมฟรีย์โอเวนฮาร์กรีฟและเจเมนจีนัทอีกสามพิธีกรที่นั่งอยู่ด้วยกันพอได้ฟังต่างก็หัวเราะกับสิ่งที่ริโอกล่าวไว้ ฮัมฟรีย์ถามกลับว่าริโอจะตามเก็บฮาแลนด์ให้เล่นไม่ออกได้หรือไม่ อดีตกองหลังปีศาจแดงทำท่าล้วงกระเป๋ากางเกงและบอกว่าเขาจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในที่นี้นี่แหละ ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงแชมป์ยุโรป ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ตอนนี้ได้สี่ทีมในรอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ เจอกับเรอัลมาดริดอินเตอร์มิลานเจอกับเอซีมิลาน ถือว่าการแข่งขันทั้งสองคู่นั้นน่าสนใจและไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงโดยคู่แรกเรือใบถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่เจอกับแชมป์เก่า ส่วนอีกคู่ก็คือมิลานดาร์บี้แมตช์ ย้อนกลับไปดูในรอบก่อนรองชนะเลิศที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าทั้งแมนซิตี้และเรอัลมาดริด เอาชนะคู่แข่งมาได้แบบไม่ยากเย็น โดยทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าชนะบาเยิร์นมิวนิกด้วยสกอร์รวม สี่หนึ่ง กลุ่มความได้เปรียบจากเกมแรกที่เอติฮัดสเตเดียมที่คว้าชัยชนะ สามศูนย์ นั้นสำคัญจริงๆ อีกอย่างคือทางเสือใต้เองก็อยู่ในความไม่แน่ไม่นอนหลังจากปลดยูเรน นาเกลมันและเอาโทมัส ทูเคิลเข้ามาทำหน้าที่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าการตัดสินใจของบอร์ดบริหารจะตัดสินใจถูกหรือผิดเพราะนอกจากจะตกรอบบอลยุโรปแล้วผลงานในลีกก็ไม่ดีขึ้นอีกด้วย ฝั่งราชันชุดขาวเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายกับทางแมนซิตี้ที่มาเจอกับเชลซีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวผู้จัดการ เพียงแต่ว่าสิงห์บลูนั้นหนักกว่าเพราะผลงานซีซั่นนี้ต้องบอกว่าเข้าขั้นห่วยแตกเมื่อเทียบกับเม็ดเงินที่วางลงไปกว่าหกร้อยล้านปอนด์เกมแรกก็เปิดบ้านเอาชนะไปตามเป้าที่สกอร์ สองศูนย์ ส่วนเลกสองที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็จัดการด้วยสกอร์เดียวกันรวมผลสองนัดชนะไป สี่ศูนย์ ขณะที่ฝั่งอินเตอร์มิลานกับเบนฟิก้าเป็นคู่ที่ยิงกันกระจุยกระจายโดยเฉพาะในเลกสองที่อิตาลีลงเอยด้วยการเสมอกันสนุก สามสาม แต่ฝั่งงูใหญ่เอาชนะมาได้ก่อนละ สองศูนย์ ทำให้เข้ารอบด้วยสกอร์รวม ห้าสาม ส่วนฝั่งเอซีมิลานชนะคู่ปรับร่วมลีกอย่างนาโปลีมาด้วยสกอร์รวม สองหนึ่ง โดยชนะเกมแรกที่ซานซิโร่ หนึ่งศูนย์ และไปยันเสมอที่เนเปิล หนึ่งหนึ่ง คราวนี้ไปดูกันทางด้านของ Betting Expert ได้มีการสร้างเบสซี่ซึ่งเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เอาไว้วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของฟุตบอล โดยโปรแกรมนี้จะคำนวณความเป็นไปได้และพวกเขาก็ใช้โปรแกรมจำลองนี้คำนวณความเป็นไปได้ต่างๆทั้งโอกาสการทำประตูการครองบอลการเล่นเกมรุกและเกมรับโดยมีการจำลองการแข่งขันถึง สองหมื่น ครั้ง ผลปรากฏว่าเบสซี่คำนวณว่าโอกาสที่แมนซิตี้จะเข้ารอบอยู่ที่ หกสิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสไปถึงแชมป์สูงถึง ห้าสิบจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเรอัลมาดริดซึ่งมาเป็นอันดับสองที่เป็นคู่แข่งมีโอกาสเข้ารอบที่ สามสิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์